และแล้วเราก็มาถึงจนได้ค่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตหันไปดูนิดนึงโพธาลัยเดอะไทยเวลเนสเซ็นเตอร์คือหลังจากที่ยินฟังบอร์ดคุณแม่ว่าเลยกับอะไรนะเมื่อกี้คุณแม่เรียกพี่ตุ้ยว่า
ลูกหมาตุ้ยค่ะ
ไอ้ลูกหมาตุ้ยนะคะ
อ่าใช่หมาตุ้ย
มานานวันนี้เนี่ยจะพาคุณแม่มาพักผ่อนแบบเต็มที่ มีคนมาบริการตั้งแต่หัวจรดเท้าอย่างนี้เลย
ว้ายเยอะไปบ้าจ๊ะ
เยอะไหมคะ
นิดนิดเดียวก็พอลองก่อน
เนื่องจากวันนี้เราเตรียมตัวกันมาเยอะนะคะ แต่งหน้าทำผมกันมานานเพื่อที่จะมาเที่ยวกันวันนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เขาแนะนำดีกว่าว่า เราจะทำคอร์สอะไรที่เรายังสบายอยู่เขาจะบริการเราได้เต็มที่แล้วเรายังสวยอยู่ไม่ต้องแต่งตัวใหม่นะเอางี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Such lies you've told to me.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่เนี่ยมีอะไรบ้างคะเห็นเขาว่าหรูหราอุอามากมีอะไรแนะนำบ้างไหมคะ
ค่ะ ศูนย์สุขภาพโพธาลัยของเรานะคะก็จะมีแบ่งนวดออกเป็นสามประเภทนะคะเป็นนวดไทยแบบผ่อนคลายนวดสปาแบบไทยแล้วก็นวดบำบัดอาการค่ะ
อ่าฮะ อืม อืม อืมคือสมมุติถ้าเกิดแบบต้องบริการเอ่อสตรีตัวอย่างที่ผ่านชีวิตมาอย่างหนักหน่วง ดูแลคนมาอย่างโชคโชนอย่างเงี้ยเราควรจะเอาคอร์สอะไรให้เขาดีคะ
ก็จะมีเป็นนวดเท้านะคะของเราจะเป็น foot compression จะเริ่มด้วยการขัดเท้าด้วยงาดำทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกเลย
อืม อืม อ๋อ โอ
เสร็จแล้วจะเป็นนวดด้วยโลชั่นค่ะหลังจากนั้นจะตามด้วยลูกประคบ
้ อ๋อ
และอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นนวด
อ๋อ
head and shoulder ค่ะจะ
Head and Shoulder
relax ช่วงศีรษะคอบ่าไหล่และก็แขน
ก็คือแนะนำว่านวดเท้าก่อนแล้วคนนวดเท้าก็จะมานวดหัวเราอีกทีนึง
ล้างมือ
อ๋อ เอาหนูไม่รู้ว่าเขาพูดเรียงมางี้ไง
ค่ะ
เอาไหมเอาไหมคุณแม่
ค่ะเออดี
อย่างงี้ไหมอย่างงี้ไหม
ค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญเชิญนั่งดื่มน้ำก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้พนักงานมา
งั้นเดี๋ยว อ๋อดีค่ะดีค่ะฝากคุณแม่ไปไปไปขอบคุณนะคะ พูดถึงประวัติคุณแม่หน่อยดีกว่า ทำไมเราถึงต้องมาสปาทำไมเราถึงต้องพาคุณแม่มาหายเหนื่อยเพราะว่าจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยเรียกว่า ทำงานบริการใช้แรงงาน
ทำความสะอาดนะไม่ให้บริการนั่นนะ
อ๋อ
เดี๋ยว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าบริการอย่างอื่นไม่ใช่นะ
เออก็คือทำความสะอาดอย่างเงี้ยคือทำมากี่ที่คือทำมาตลอดเลยหรือเปล่า
ค่ะทำความสะอาดลูกค่ะจ้ะ ก็ตั้งแต่อายุตุ้ยเลยค่ะตั้งแต่ยังไม่มีตุ้ยด้วยซ้ำไปจ้ะ ค่ะ
อ๋อแล้วก็คือพอพี่ตุ้ยเกิดมาก็คือทำทำอย่างนี้มาตลอด
อ่าแต่รู้สึกจะย้ายอยู่สองที่ครั้งแรกเลยโตโยต้านี่สิบหกปี
อ๋อ
แต่มันเหมือนกับว่าแม่ก็เหมือนโชคเข้าข้างนะแม่เป็นแม่บ้านโตโยต้าเนี่ยเขาให้รับสมมุติว่าเกิดเซลล์เอารถมาจากสำนักงานใหญ่เนี่ยเขารับจ้างล้างกันลูกคันละยี่สิบบาท
เดี๋ยวคือคุณแม่นอกจากจะทำความสะอาดอย่างหนักหน่วงแล้วคุณแม่ก็ยังรับจ็อบทำนี่อีกเหรอ
ใช่ ล้างหน้าโชว์รูมเลยค่ะน้ำถังสายยางค่ะเรื่องจริงค่ะเรื่องจริงอ้าวก็เงินนะลูกทำไงได้ล่ะต้องการ
คุณแม่ไม่เหนื่อยเหรอ
คือพี่น้องแม่แต่ละคนไม่มีใครจบปริญญาค่ะแม่บอกว่าลูกฉันคนนี้ต้องจบให้ได้ปริญญาตรีก็ยังดี
ก็คือใช้เงินตรงนี้แหละ
จ้ะ จ้ะแม่บ้านทำความสะอาดไม่เคยกู้ไม่เคยขอยืมไม่เคยเอาจากไหน
เลี้ยงเข้ามาตลอดเลย
มือมือแพ้น้ำยาเน่าๆก็สองมือแม่นี่แหละค่ะส่งจนลูกจบปริญญาตรีค่ะ
โอ
เรื่องจริง้ค่ะ
You feel my arms around you. How long I have waited, waited just to.
เห็นว่าคุณแม่เคยได้รับรางวัลคุณแม่ดีเด่นมาอย่างนี้เลย
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงตอนขึ้นไปรับรางวัล
ก็อันนี้มันคงเป็นเหมือนบุญวาสนาบุญเก่าแล้วซึ่งเราทำนี่ก็เหมือนกับที่ ตุ้ยเองแกก็พูดอะค่ะว่าไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะมันมันเป็นหน้าที่ของแม่ซึ่งรักลูก
อืม
ลูกซึ่งรักแม่แต่ทีนี้
อืม
อยู่ๆก็มีใบแจ้งไปทางแฟนตาเซียว่าเราได้รางวัลนี้นี้นี้อะซึ่งเราไม่รู้เรื่องค่ะก็มีอย่างเดียวคือเป็น
อ๋อ อืม
ถึงเวลาก็มีหน้าที่ไป
คือคงจะดูจากประวัติด้วยแหละว่าจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งแบบเออเราก็ทำงานทางนี้มาตลอดแต่เราก็เลี้ยงดูเขาจนจบมาได้อะไรเงี้ย
จ้ะจ้ะ
คือนี่คือทำอย่างนี้มาจนเขาจบมหาลัยจบอะไรเลยใช่ไหมคะ
ก็ อะไรก็ได้อะเพื่อลูกอะเรายอมอดอะพูดง่ายๆอะสามบาทห้าบาทก็ไม่อยากซื้อกินเพื่อเอาตังค์ใส่กระเป๋าตอนสมัยอยู่เย็นเฮอะต้องให้วันสี่สิบบาท
อืม อืมอืม อ่า
นะคะแล้วทีนี้สมมุติเกิดซื้ออย่างที่เคยบอกว่าอยากกินข้าวเหนียวถั่วดำอยากกินข้าวเหนียวสังขยาสามบาทสมัยนั้นไม่เอาดีกว่าซื้อซื้อสองครั้งเดี๋ยวสองวันก็ได้สิบบาทเอาไว้ให้ลูกดีกว่าเงี้ยแล้วตอนนี้แม่บอกลูกตรงๆนะว่าเขาตอบแทนให้แม่นี่คุ้มมากๆนอกจากดาวกับเดือนอะที่แม่จะเอาแล้วเขาให้ไม่ได้
อ่า อืม ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องบอกตรงว่ากับแม่พี่ตุ้ยนี่จีนไม่เคยเจอแบบพูดคุยอย่างดีก็คงแค่สวัสดีแล้วจนกระทั่งพอวันที่จีนได้โทรศัพท์คุยกับคุณแม่เขาครั้งแรกเนี่ยคุณแม่เป็นคนที่จริงใจ คำพูดคำจาหรือการเล่าเรื่องราวของเขาเนี่ย เต็มไปด้วยความทรงจำที่เขาเก็บไว้แล้วเล่าออกมาโดยที่ไม่ต้องกลั่นกรองอะไรนึกอะไรออกก็พูดออกมาตรงๆรู้สึกว่าอืมจริงๆแล้วคนคนนี้ก็มีความน่าสนใจอยู่เหมือนกัน
'Cause nothing lasts forever.
พักเรื่องราวของคุณแม่กันไว้สักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ตอนนี้ได้เวลาพาท่านมาทำกิจกรรมผ่อนคลายค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคุณแม่จะรู้สึกอย่างไร จากคนที่เคยให้บริการผู้คนมาตลอด แต่วันนี้กลับมาได้รับการบริการอย่างดีเยี่ยมอย่างนี้ จะเป็นอย่างไรติดตามชมกันได้เลยค่ะ
สวยจังเลยโอ้ยไม่เคยได้เข้ามาเลยโอ้ยไม่เคยได้มาเลย
นี่ โอ้ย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 
ทำอะไรเนี่ยก็ทำอะไรอ่ะ
แล้วแล้วเราต้องทำยังไงคะเนี่ย
ว่าแจ็คกะจีป่ะ
<laughs> อุ้ยอย่างนี้ต้องถกขากางเกงก่อนไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เอาดูคุณแม่นั่งก่อนเลยหนู
อืมโอ้ยชีวิตของแม่น้อยเพิ่งจะมีครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย
จัดการนะ
แจ้งไปเลยเหรอโอ้ตายแล้วฉัน
<laughs>
เขินเรื่องไม่เคยอ่ะ
โหขาเรียวสวยเชียว
โอ้
อ
ย
ื
แต่หอมกลิ่นมะกรูดจังเลย
ม ชอบเลยจักรจีจักรจี
จักรจี
So if you want to love me, then
เนี่ยเนี่ยหนูว่าคือคือเสน่ห์ของของการเป็นผู้บริการกับผู้ผูกบริการนะคุณแม่เพราะว่าดูอย่างพี่ที่เขามาช่วยเนี่ยเขาก็จะแบบอ่อนช้อยเขาจะนุ่มนวลกับคุณแม่นะว่าจะนั่งถกขากางเกงเก็บให้เรียบร้อย แต่ทีเนี้ยหนูก็ไปนึกถึงอารมณ์แบบ สมัยที่แม่ยังทำความสะอาดอยู่นะคะแม่เคยเจอแบบอารมณ์ คนที่เขาแบบกวนๆไหมคือเราทำงานอยู่แล้วเราแบบเฮ้ยคือไม่ดีอะ ตอนที่เรากำลังทำงานบริการเขาอยู่อะไรเงี้ย
มีจ้ะลูก มีค่ะสมัยที่แม่ทำงานอยู่ตึกราชมงคลนี่คือมันเป็นโรงเรียนนะนะจ๊ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
อย่าว่าแต่เฉพาะพวกโรงเรียนนักเรียนชายหญิงเลย
อือฮึ อือฮึ
อาจารย์นักศึกษายังเป็นเลยค่ะบางทีมันกระแทกกระทันแต่ทีนี้มันมันเราก็จำเป็นต้องทนเพราะความจน
อือฮึ อ๋อ กระแทกกระทันกระแทกกระทันยังไงอะ
กระแทกกระทันนี่หมายถึงว่าว่าไอ้บางทีเหมือนกับว่าไม่ค่อยพอใจอะไรอย่างเงี้ยแม้แต่รองเท้าก่อนเข้าห้องเรียนนี่เขาจะต้องถอดถูกไหม
อ่า อ๋ออ๋อ
ถอดเออสมควรจะต้องแบบวางเรียบร้อยหน่อยไม่มีค่ะ
ไม่เลย
ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่หน้าที่แม่บ้านด้วยแต่เราก็ต้องทำไงลูกนะคะห้องน้ำก็เหมือนกันเนี่ยค่ะความหมายที่แม่แม่ถึงได้อยากจะพูดกับหนูนะที่นี่ก็คือเนี่ยอย่างเนี่ยแม่เห็นอย่างลูกเนี่ยน่าสงสารมากเนี่ยครั้งแรกในชีวิตนะเพราะแม่จริงๆแล้วแม่ไม่อยากทำแม่คือแม่สงสารเขาด้วยอ่ะ
อืม อือฮึ คือมันเหมือนกับต้องเป็นคนที่ใจรักการบริการ
จ้า
take care คนอื่นจริงๆนะถึงจะมาทำตรงนี้เราซึ่ง
จ้า ใช่ จ้า
ในเมื่อเราเลือกแล้วที่อยากจะบริการคนให้ดีเราก็
จ้า
เอาเป็นว่าเราไม่ได้หวังอะไรแหละแต่ขออย่างน้อยคนที่มาใช้บริการเนี่ย
จ้า
มีน้ำใจกับเรานิดนึง
เราต้องสงสารเขาเราต้องแบบ
คือเหมือนแบบไม่ใช่มาถึงแล้วมาแบบทำกิริยาเหมือนเราเฮ้ยเราไม่ใช่คนใช้ที่บ้านนะ
จ้าจ้า
คือเรามาเพราะเราอยากจะ take care นะ
จ้า
อะไรประมาณเนี้ยนะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากหนูว่าหลายคนอาจจะลืมไปนะ
เราเปลี่ยนชุด
อ่ะ
อ๋อมีเปลี่ยนชุดอีกอ๋ออันนี้คืออันนี้อันนี้คือยังไม่เสร็จ
ค่ะ
อ๋อ
เปลี่ยนชุดแล้วก็มานวดเท้าต่อ
พี่นี่แล้วเมื่อกี้คือทำอะไรไปอะคะ
ล้างเท้า
ล้างเท้าเฉยๆแล้วเมื่อกี้พี่
เราเปลี่ยนชุดนี่ต้องเปลืองเสื้อผ้าปะไม่เอานะแม่ไม่เอานะจะเดี๋ยวอายไม่เคยฮะ
เดี๋ยวเขาให้ผัดผ้านิดหน่อยเบาๆเบาๆ
นวดแค่เท้าถึงขา
อ่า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 
แล้วนวดแล้วไม่จักกะจีเหรอ
ต้องต้องดูแล้วแหละว่าสัมผัสคุณจะไวแค่ไหน
เดี๋ยวเชิญเปลี่ยนชุดด้านนี้เลย
อ่าไปเลยไปเลยไป หลังจากที่ได้พาแม่ไปทำสปาแม่เขาก็ออกตัวกับจริงก่อนว่าเขาไม่ค่อยชอบใจจริงๆก็คิดว่าเป็นความรู้สึกของคนทั่วไปที่ไม่ชอบให้คนอื่นมาถูกเนื้อต้องตัวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกของคนที่เคยทำงานให้คนอื่นหรือทำงานบริการ take care คนอื่นมาก่อนพอถึงเวลาเห็นคนอื่นที่ต้องมา take care ตัวเองบ้างคุณแม่ก็จะรู้สึกเกรงใจและรู้สึกคำหนึ่งที่คุณแม่จะพูดบ่อยก็คือสงสาร สงสารทุกคนที่เคยทำงานแบบนี้มาก่อน
So you got that look again, like you lost your best friend.
โอ้โหมาแล้ว โอ้โหนี่เป็นชุดกังฟูหรือเปล่าเนี่ย
แน่นอนแน่นอนจ้า
เล่นด้วย เซ็กซี่เหลือเกิน มีงุ้มเท้าด้วยความเคอะเขิน อยากจะให้ซูมมาถึงนิ้วเท้าคุณแม่เหลือเกินแต่ก็เกรงใจนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ทำสปาก่อน
If you're through in love, let me show you at least a thousand reasons why you should take your time.
เคยไหมครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบหนีพี่ตุ้ยไปเที่ยวแล้วไม่บอกเขาอะ
ก็เคยมีค่ะแต่เขาจะจับได้ทุกทีเลยรู้สึกรู้สึกเออรู้สึกจะส่วนมากจะไปไหว้พระค่ะลูกจะหนีไปกับพรรคพวกแต่ทีนี้เขาจะเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งว่าถ้าข้าไม่พาไปห้ามไปกับใคร
ไปไหนไปไหน อ๋อหนีไปไหว้พระ ห้ามเลยนะ
ห่วงอ่ะเหมือนคนห่วงจริงๆแล้วเขาไม่ได้ห่วงลูกห่วงแม่ว่าแม่เบอะเบอะเลยไม่อยากให้ไปกับใครอย่างนี้มากกว่านะแม่ว่า
ห่วงห่วง ห่วงเนาะ เฮ้ย เอออะไรอย่างงี้นะ
แต่ถ้ารู้เนี่ยแกจะงอนอ่ะแล้วแกไม่ค่อยมีเวลาไงลูกเคยค่ะเคยหนี
มีมีคราวไหนที่แบบเขาจับได้ช้าที่สุดเลยอะแบบเกือบจะเกือบจะไม่รู้แล้วอีกนิดเดียวจะไม่รู้แล้วเนี่ย
เกือบจะไม่รู้ก็จะมารู้อีกทีก็เหมือนยังไงเขาเรียกเหมือนความลับเปิดเผยก็ตอนที่ อีกอีกอีกจะสักทีหนึ่งอ่ะแล้วเราก็จะเป็นคนเหมือนคนซื่ออ่ะ
อ่า อ่าฮะ
โอ๊ยตรงนี้ฉันเคยไปมาแล้วอ่ะอย่างเงี้ย
อ๋อ อันนั้นคือที่ไหนอะอันนั้นคือที่ไหน
จำได้จ้ะ รู้สึกจำได้ว่าอยุธยาเขาเคยพาแม่ไปไหว้พระเก้าวัดจ้ะ
วัดพระเก้าวัดที่อยุธยาแล้วก็
แล้วทีนี้ตัวเองก็ชอบปากหลุดออกมาว่าเอ้ยเอ้ยอันนี้แม่เคยมาแล้วนี่หว่าอย่างเงี้ย
ถึงวัดวัดหนึ่ง อันนี้อย่าไปหยุดอย่าไปหลุดนะว่ามันนั่งนวดอย่างนี้แล้ว
จ้ะ
To have that, to have that country soul.
อุ้ย จริงด้วยว่าแล้วเสียงอะไรแว่วๆ
ใช่แล้วโทรศัพท์แม่เหรอคะ
คุณแม่พี่ตุ้ยโทรมาคุณแม่
อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมให้ถึงหัวใจเธอ